สวัสดีครับ พบกับ SELF Online Optical ครับ วันนี้เช่นเคยครับ ลูกค้าส่งแว่น Rayban มาเปลี่ยนเลนส์กับทางเราครับ โดยในแว่นกันแดด Rayban รุ่นนี้จะเป็นรุ่น RB3549 ครับ ส่วนเลนส์ที่สั่งมาก็เป็นเลนส์ตรงรุ่นครับผม เลนส์ลิขสิทธิ์แท้ครับ ส่วนสาเหตุที่ส่งมาเปลี่ยนก็เป็นเพราะว่านี่ครับปัญหาโค้ดเลนส์ลอกนั่นเองครับ เป็นทั่วแผ่นเลย งั้นเรามาเริ่มเปลี่ยนกันเลยครับ โอเค เสร็จที่เรียบร้อยครับ ที่เหลือก็จะดำเนินการ fitting ตัวแว่น แล้วก็ล้างทำความสะอาดก่อนส่งมอบครับ เราลืมเลย ลืมเปรียบเทียบเลนส์เก่ากับเลนส์ใหม่ครับ ดูสภาพของเลนส์เก่ากับเลนส์ใหม่ SELF Online Optical จำหน่ายแต่สินค้าลิขสิทธิ์แท้ อะไหล่ลิขสิทธิ์แท้ ดังนั้นแว่นที่ลูกค้าส่งมาเปลี่ยนอะไหล่กับทางเราจะต้องเป็นแว่นลิขสิทธิ์แท้เท่านั้นครับ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ